อะ รีวิวเครื่องล้างจาน วันนี้จะรีวิวเครื่องล้างจาน อ่ะ พูดซ้ำ แล้วก็จัดการนะ วางให้เรียบร้อย มันก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่หรอก อันนี้ พับขึ้นได้ ถ้า ถ้าแก้วสูงก็พับขึ้นตรงนี้ได้ จานแก้ว คว่ำเรียบร้อย เห็นอันนี้ไหม อุ๊ย อันนี้อะไร มันคืออะไรอ่ะ นี่ นี่จะเป็นใบพัดน้ำ โอ้ ตกใจ ข้างบน เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหม มันก็ขึ้นไปไม่หมด มันก็หมุนได้ แล้วก็เช็คว่ามันหมุนได้ไหม เพราะว่าบางทีจานมันสูงกว่า มันก็จะดังตึกตึกตึก เช็ค เช็คใบ เช็คใบน้ำ อืม ชั้นบนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ชั้นล่างเราก็จัดวาง จานชามหม้อ ปกติหม้อเราก็จะล้างมือ แต่วันนี้ขี้เกียจเอาความเร็ว ตรงนั้นคือน้ำ ที่น้ำออก เนี่ยตรงนี้ บิดข้างล่าง โอ๊ย เอียง เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นน้ำ อ้าว ไม่มา ไม่มาอีก ช้อนแล้วก็เรียบร้อย อันนี้มันจะดีตรงที่ว่ามันแบ่งอันนี้ให้ แบ่งอันนี้ให้ก็ไม่ทับกัน เรียบร้อย น้ำยาล้างจานกับลึบ แป๊บ ปิด แก๊ป อันนี้เลยไม่รู้ว่าอะไรไม่เคยใส่สักที ผ่านไปก่อน โอเค อันนี้เราก็จะเป็นปุ่มปิดเปิด อ่ะ ปิด อ่ะ เปิด เปิดมาละ มันก็จะมีโปรแกรม ใน ในคู่มือนะคะ มันจะมีแบบว่า แต่ละ แต่ละดีกรีอุณหภูมิที่ใช้ล้างเนี่ย มันจะใช้น้ำกี่ลิตร ใช้เวลาเท่าไหร่ ส่วนมากเราก็จะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือก เราก็จะเลือก ตึ๊บ ห้าสิบ วิธีเลือกก็กดไปใช่ไหม อันนี้ล้างน้ำ ล้างผ่านน้ำ แต่ว่า ห้าสิบ องศามันก็จะมี เอ่อ โปรแกรมของมันให้อยู่แล้ว คือล้าง ล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่า ล้าง ล้างกับน้ำยา ล้างน้ำสะอาด แล้วก็เป่าแห้ง ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะถ้าเราลึกไปเรื่อยตัวนี้มันจะเป็นเลือกเจ็ดสิบ กดไปอีกตัวมันก็จะเป็นหกสิบ กดไปอีกก็จะเป็นหก หกสิบห้าองศาองศา แล้วก็ห้าสิบองศา เราก็จะใช้โปรแกรมนี้ ที่บ้านเราจะเป็นยี่ห้อ Zanussi คือปุ่มการทำงาน ปุ่มคำสั่งจะอยู่ด้านบน ใช่ไหม ถ้าเราปิด ถ้าสมมติว่าเราปิดแน่นปุ๊บ นี่คือเราสั่งคำสั่งแล้วใช่ไหม ถ้าเราปิดปุ๊บ เครื่องก็จะทำงานเลย ตอนนี้เรายังไม่ปิด เครื่องเรายังไม่ทำงาน รุ่นมันจะมี ปุ่มอยู่ด้านบน แล้วก็ปุ่มอยู่ด้านหน้าแบบนี้เนาะ แต่ของเราเป็นแบบด้านบน ปั๊บ ทำงานแล้วเนาะ ห้าสิบองศา ชั่วโมงครึ่ง ปิด ก็จะได้ยินเสียงเครื่องทำงาน เดี๋ยวค่อยมาดูตอนออก ล้างเสร็จแล้ว ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่